สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเก่งนะครับจากช่องมิตซูมหาชนนะครับ ตอนนี้นะครับเวลาประมาณ 7 โมงนะครับเดี๋ยวเราจะนำรถไปส่งมอบให้ลูกค้านะครับที่จังหวัดระยองนะครับแต่ว่ารถคันที่ผมจะนำไปส่งมอบนี้นะครับจะเป็นตัวไทรทันนะครับ S Limited นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยความพิเศษของเขานะครับจะอยู่ที่สติกเกอร์คาดด้านข้างนะครับแต่ว่าคันนี้ครับ รื้อออกทั้งหมดนะครับนะฮะสำหรับคันนี้ครับราคาค่าตัวของเขาเนี่ยเกียร์ธรรมดาแบบนี้นะครับจะอยู่ที่ 875,000 นะครับถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะครับจะอยู่ที่ 945,000 นะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่า คันนี้เนี่ย มีอะไรพิเศษกว่าไททันรุ่นธรรมดาครับมากันเลยครับ ในส่วนของตัวด้านหน้านะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องมีสติกเกอร์ฝากระโปรงนะครับ แต่ว่าลูกค้าท่านนี้นะครับลอกออกไปเลยนะครับแล้วก็ติดตั้งในส่วนของตัวสกู๊ปหน้าลงไปแทนนะครับ ติดตั้งสกู๊ปหน้านะครับแล้วก็ตัวอักษรไททันสปอร์ตนะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นแบบโครเมียมนะครับ ตัวอักษรพวกนี้จะมีสีดำสีแดงแล้วก็โครเมียมแบบนี้นะครับ ตัวนี้ติดสกู๊ปเพื่อความโดดเด่นบนฝากระโปรงนะครับตัวกระจังหน้าตัวนี้นะครับไม่ต้องทำสีแล้วนะครับ ไม่ต้องถอดไปทำสีแล้วเพราะว่าของเดิมจากโรงงานเนี่ยมันมาเป็นสีดำให้เราอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่เราใส่อุปกรณ์ตกแต่งลงไปนะครับในตัวด้านหน้าตรงนี้ก็คือคิ้วกันชนนะครับ ลูกค้าจะเลือกเป็นตัวครอบก็ได้นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยใส่เป็นตัวครอบนะครับหรือจะถอดเอาไปทำสีก็ได้นะครับ เป็นคิ้วกันชนดำนะครับแล้วก็ ครอบไฟตัดหมอกนะครับ ครอบไฟหน้าในส่วนของตัวกันชนด้านหน้านะครับติดตั้งชุดแต่งนะฮะตัวนี้จะเป็นแบบห่วงดำนะครับดำเงาล้วนทั้งชิ้นเลย ชุดแต่งรุ่นนี้เนี่ยจะมีไฟ LED ให้นะครับ นี่มีทั้งสองข้างนะครับ มีหลายสีนะครับตัวห่วงลูกค้าก็เลือกได้นะครับว่าอยากได้เป็นห่วงดำห่วงแดงนะครับเลือกได้เลยนะฮะ ด้านหน้าประมาณนี้ครับ ด้านข้างครับ สติกเกอร์รื้อเลยครับนะครับตัวนี้จะ ติดสติกเกอร์ลายโคนนะครับ ล้อแม็กนะฮะ ล้อแม็กตัวนี้ก็โหยังได้รับความนิยมอยู่นะครับสำหรับลายดอกไม้นะครับ ตัวนี้จะเป็นลายดอกไม้นะครับขอบ 18 ยางจะเป็น Monster AT3 นะครับขนาดยางก็ 2560 นะครับ ตัวนี้จะเป็นยาง All Terrain นะครับเป็นยาง AT ซุ้มล้อดำเงานะครับ สติกเกอร์ลายโคนนะครับเรามีลายให้ลูกค้าเลือกประมาณ 30 กว่าแบบนะครับหรือลูกค้าเนี่ยอยากจะสั่งตัดเป็นชื่อร้านนะครับชื่อ Facebook หรือชื่อแบรนด์ของตัวเองเนี่ยยินดีเลยครับสั่งตัดได้เลยนะครับ คันนี้ราวหลังคาไม่ใส่นะครับตัวนี้ไม่ใส่ราวหลังคาลูกค้าไม่ชอบเราก็จัดให้นะครับ เบ้ารองมือนะครับมือดึงประตูกระจกข้างดำมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ด้านหลังครับติดตั้งในส่วนของ roll bar เหล็กนะครับตัวนี้เป็นงานของ Outlander นะครับด้านหลังจะมีไฟเบรกให้นะครับ เดี๋ยวผมไปกดไฟเบรกให้ดู ด้านหลังจะมีไฟเบรกนะครับ นี่ครับ ข้อไฟท้ายนะครับกันชนหลังเดิมตัว S Limited เนี่ยจะเพิ่มในส่วนของขีดแดงตรงนี้ให้นะครับ ขออภัยครับจะเพิ่มขีดแดงตรงนี้ให้นะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ S Limited เล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ ผ่อนแรงกระบะท้ายครับยังได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่านะครับเดี๋ยวไปฝั่งนี้นะครับ ตัว S Limited เนี่ย เบาะนะครับจะเป็นสีดำตัดด้วยด้ายสีแดงนะครับ และในส่วนของเบาะคนขับเนี่ยจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ ระบบความปลอดภัยพื้นฐานเนี่ยจะเป็นระบบความปลอดภัยของตัว GLS เลยนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอทัชสกรีนนะฮะ แต่ว่าในส่วนของเบาะเนี่ยจะเปลี่ยนจากเบาะธรรมดานะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าให้นะครับนี่ เรียกได้ว่าราคาเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยแต่คุ้มค่ามากๆนะครับ อันนี้ก็ห้องโดยสารด้านหลังครับ เดี๋ยวคันนี้เราจะไปส่งมอบกันที่ระยองนะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันดีกว่าไปกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมไปดูรอบคันกันมาแล้วนะครับสำหรับตัว Triton S Limited คันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าลูกค้าท่านไหนเนี่ยต้องการจะทราบแคมเปญนะครับหรืออยากจะออกรถมิตซูไว้ใช้นะครับยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่ด้านนี้ลิงก์ไลน์อยู่ฝั่งนี้นะครับ จะโทรมาเบอร์ผมก็ได้นะครับหรือว่าเบอร์น้องทรายก็ได้นะครับยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ครับเราอยู่กันที่ จังหวัดระยองนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของรถ S-LIMITED ที่แต่งคันนี้กันนะครับ อันนี้ครับ อันนี้เป็นพี่ปิยวัฒน์นะครับ แล้วก็พี่
เนตรนภา
ครับพี่เนตรนภานะครับ เจ้าของรถนะครับ เดี๋ยวเรามาสอบถามความประทับใจของพี่เขากันนะครับ ว่าทำไมเขาถึงเลือกนะครับ ที่จะออกรถกับมิตซูมหาชนนะครับ สวัสดีอีกครั้งครับ สวัสดีอีกครั้งครับ ครับผม เพราะอะไรครับทำไมถึงเลือกออกรถกับผมมิตซูมหาชน
ก็ผมก็เป็นแฟนคลับคนหนึ่งนะครับที่ติดตามมาก็ เกือบ2 ปีแล้วครับ
โอ้ <laughs> ยาวนานนะฮะ
ครับผมเพราะผมชอบมิตซูครับเพราะมันดูสวยเรียบง่ายดีครับ
ครับผม ครับ ครับผม แล้วทำไมถึงตัดสินใจเลือกที่จะมาออกรถกับเราครับ
ก็ ผมเห็นแล้วหน้าคุณเก่งน่าจะคุยง่ายแล้วไอเห็นทุกๆคลิปอะครับแล้วก็ทำให้ลูกค้าได้รวดเร็วดีครับ
ครับ อ๋อ ครับผมครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ แล้วก็วันนี้ครับรถมาถึงหน้าบ้านแล้ว รู้สึกยังไงบ้างครับพี่
รู้สึกชอบครับถูกใจด้วยครับ
ดีใจ
ดีใจ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ค่ะ <chuckles>
<laughs> ตรงปกไหมครับพี่
ตรงปก
ก็ตรง
ตรงตามรายละเอียดที่เราคุยกันไหม หมายถึงว่าอุปกรณ์แต่งนะครับ การจัดไฟแนนซ์หรือว่าเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยครับ ตรงไหมครับ
ตรงค่ะ
ตรงเนาะ แล้วก็ ความน่ากลัวในการซื้อของออนไลน์ครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ มันมีทั้งตัวจริงตัวปลอมนะครับ
ครับ
ทำไมเราถึงกล้าที่จะโอนเงินไปจองนะครับทำไมเราถึงกล้าที่จะซื้อของผ่านช่องทางออนไลน์ครับผม
ก็ เราก็ได้โทรคุยกันนะครับก็เลยตัดสินใจกล้าที่จะ
เหมือนกับว่าก่อนจะตัดสินใจเราก็ติดตามดูแบบ
ไอ ใช่ใช่ครับ
ดูหลายๆ
ครับผม
ดูหลายๆรอบหลายๆครั้งครับ
ดูนานดูแบบนานติดตามนานก็เลยคิดว่าเออน่าจะแบบ
มั่นใจ
โอเค
ชัวร์และปลอดภัย
ใช่
ครับผม
อ๋อ ครับผม ครับ สุดท้ายนี้ครับพี่ครับ ก็ขอขอบพระคุณพี่ปิยวัฒน์มากครับ แล้วก็พี่เนตรนภามากๆครับ ที่ไว้วางใจนะครับ แล้วก็ขอให้ตำแหน่งหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง เป็นหัวหน้าแผนก
ครับ
เป็นเจ้าของกิจการเร็วๆครับพี่ครับขอบพระคุณมากครับพี่ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายพี่ ไปแล้วครับ <laughs> ขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับพี่